พอเราได้รับรู้ว่าอ๋อมีการเรียนรู้เรื่องฝุ่นจิ๋วขึ้นมากับเด็กอนุบาลปุ๊บก็ปิ๊งมากเลยค่ะเราชอบไอเดียในการที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปให้เด็กอนุบาลมากๆเลยนะคะ
ห้องปลอดฝุ่นเพื่อนไปห้องปลอด
คุณครูที่อำเภอบางกระทุ่มนะคะได้ทำแผนเรื่องฝุ่นจิ๋วนะคะกับนักเรียนอนุบาลสถานการณ์ของพื้นที่เราค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะเป็นสถานการณ์ที่เจอฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นสีแดงเนี่ยหรือว่าสีส้มเนี่ยต่อเนื่องกันมาเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดเฉพาะปีนี้นะคะเราทราบมาตั้งแต่ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยสถานการณ์ก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะคะก็เลยมีการพูดคุยกันระหว่างเพื่อนเพื่อนครูที่ทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะว่าเอาไหมคุณครูทุกคนก็บอกว่าโอเคเอาเพราะว่าทุกคนเห็นสอดคล้องกันนะคะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้
เขตพื้นที่เองเนี่ยก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยควรจะต้องมีการที่จะขยายผลต่อไปเพื่อที่จะให้เรื่องของการดำเนินการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาฝุ่น PM เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นมาตรการสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถ้าเราจัดลงไปในหลักสูตรของช่วงชั้นที่ 1 เป็นต่อจากในระดับอนุบาลเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องนี้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโดยรู้จักว่าตัวเองจะต้องป้องกันภัยเหล่านี้ยังไงแล้วก็ดูแลคนอื่นๆที่ตัวเองรักเนี่ยได้ยังไงต่อไปด้วยค่ะก็ทางเขตพื้นที่ก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องของการจัดการออกแบบการเรียนรู้ต่อไปค่ะ
สำหรับหน่วยฝุ่นจิ๋วนะคะ ทางขอนแก่นได้ร่วมกับไทย PBS นะคะในการที่จะนำเรื่องของฝุ่นจิ๋วลงสู่ห้องเรียน เนื่องจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยขอนแก่นติดค่าสีแดง1 ใน 10 ของประเทศเกือบทุกวัน ดังนั้นเรามองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันตระหนักและเห็นความสำคัญในการที่จะดูแลสุขภาพของเด็กๆ เนื่องจากว่าถ้าร่างกายเขาแข็งแรง มันจะทำให้สมองเขาพร้อมที่จะในการเรียนรู้ต่อไป เพราะนั้นเราจึงนำหน่วยฝุ่นจิ๋วเนี่ยค่ะลงไปสู่ห้องเรียน ตอนนี้เรามีโรงเรียนต้นแบบที่จะนำลงไปใช้ในการที่จะ ปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองจากฝุ่นจิ๋วซึ่งเป็นมหันตภัยร้าย ทั้งต่อเด็กและก็ผู้ใหญ่ ตอนนี้เราลงไปแล้ว10 โรงเรียน ซึ่งหลังจากที่คุณครูได้นำเอาไปใช้แล้วเนี่ยพบว่า สิ่งที่เขาเด็กๆได้เรียนรู้คือการรู้จักป้องกันตัวเอง และคุณครูก็ได้เรียนรู้ไปกับเด็กๆว่าการที่เขาสามารถอ่านค่าฝุ่นจิ๋วได้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมันเป็นความสามารถที่คุณครูเกินสิ่งที่คุณครูตั้งไว้ และอีกอย่างหนึ่งเขาสามารถนำเรื่องของการป้องกันมหันตภัยร้ายตัวนี้ลงไปสู่ครอบครัวได้ด้วย รู้จักป้องกันตัวเองใช้หน้ากาก N95 รู้จักการที่จะ นอนในห้องที่มีเขาเรียกว่ามีเครื่องฟอกอากาศ อันนี้คือสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในการป้องกันตัวเองสำหรับเรื่องฝุ่นต้องขอบคุณทางไทย PBS มากๆนะคะที่มาช่วยและมาตรงกับเวลาที่เราเกิดสถานการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้ายในเรื่องของสภาพอากาศ